สบายดี สวัสดีจ้า ยามเช้าสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง วันนี้สิพาไปอ่อมแกงหมู อ่อมหมูซั่นซะ ไปกันเลยค่ะ โอ้ อยากได้ผักอันโหระพาไปใส่คือสิแซ่บพี่น้อง แต่ว่ามันมีผักอีเลิศแล้วบ่ใส่ก็ซ่าง เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นหยังวะ ขาหมู ตีนหมูที่ซื้อมาเมื่อวานเลย ผักอีเลิศก็ยังบ่ได้หั่น ยังผึ่งวึ่งผึ่งวิ่งอยู่พี่น้อง นางสิขั่วหมูก่อน ขั่วมันเข้าเนื้อเข้าหนังจั่งใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหม้อเลย คิดอยากแบบนี้พี่น้อง คิดอยาก คิดอยากแบบที่อร่อยอร่อยหั้นนะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็สิลองเบิ่ง เอามะขามลงก่อน หมูลงขั่วให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าหอม ให้มันหอมก่อนพี่น้องเนาะ จักหน่อย หม้อก็เงี่ยงข้างเดียว คิดฮอดผู้ใดเด้ เอาขั่วเข้าไป คนเข้าไป ลืมสูตรเลย เขาเจ้าก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย ข้าวคั่วนะพี่น้อง ใส่แป้งนัวไปเลย เอา เสียงดังเด้อ ลืม ขออนุญาตบาดคำ ขั่วคน คันมันสิบ่เป็นแกงซะบ่พี่น้อง อันนี้คือมีน้ำบัดนี้นั่น ขั่วคนแหมๆ หั้นนะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าตอนเข้าหนังหั้นนะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ก็คือแกงนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาขั่วให้มันเข้าเนื้อเข้าตอน เข้าเนื้อเข้าหนัง ให้เข้าเนื้อเข้าหนังเข้าเลย ให้มันนัวอะไร ให้มันหอมอะไรพี่น้อง ขั่วให้มันอันใหม่ๆ หอมๆ ก่อนจักหน่อย เฮาใส่น้ำก่อนอย่ามันไหม้ หอมบั่วนางก็สิใส่เลยได้ แต่ผักนางเลิศใส่นำหลัง ให้มันหอมเข้ากัน เฮาจั่งใส่น้ำ แล้วก็จั่งซีมเนาะ แต่ว่าพริกนี่คือมันหลายพี่น้อง เต็มบ่วงอะเนี่ย ใส่หลาย หมากพริกแห้งมันเผ็ดได้ ใส่หน่อยหนึ่ง ส่ำนี้แหละ บ่ต้องใส่หลาย มันบ่เผ็ดก็ตื่มเอา เอา คนเข้าไป เพื่องูมาน่ะไหม้ น้ำบกพี่น้อง หิวข้าวแฮงไปหย่ำขนมถ่า เพื่องูมาแล้วน้ำบกไปแล้ว พอดีแหละ หอมเลยพี่น้อง หอมห่วยๆ หอมทั่วสองหลังเฮือน สองหลังคาเฮือน คนเข้าไป เอาคนเข้าไป หอมเข้าไป ส่ำสิแซ่บพี่น้อง เฮาก็สิมาเติมน้ำนำหลังบัดนี้พี่น้อง <coughs> แซ่บบ่แซ่บก็สิแซ่บอยู่นี่แหละเนาะเนาะ บัดนี้เฮาก็เติมน้ำพี่น้อง <coughs> เติมน้ำเข้าไป เอาลงไปมิดสะม้อยแล้วบัดนี้ ผู้ใดจุอาเจะ ผู้ใดจ้ำนะพี่น้อง มิดสะม้อยเลย เฮาก็ใส่ผักอีเลิศลงไปพี่น้อง ใส่หลายอยู่บ่ ย้านขิว นางบ่มักปานใด ใส่ เฮาบ่ได้หั่นเลย ส่ำนี้แหละ ใส่หลายอยู่ กล้องก็บาดเซิงหม้อก็เซิง บาดบ่เซิงหม้อก็บ่เซิงเนาะน้อง ตามภาษาใจง่วงนั่น ใจก็ไปนำกล้อง ไปนำหม้อเบิด คือสิแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง ตอนโคโลคเล ผู้ดียำผู้ดีแหน หิวข้าวแฮงมากินขนมถ่า นางมักได้เนี่ย แซ่บ อ้าว โพดมันเหยียบเต็มสติงพี่น้อง โพดแล้ว ทำสิแซ่บ โพดทางขอกนะจางเพิ่นว่า โพดทางกลางนะเค็ม อย่าว่าจังซั่นเด้อ บ่ว่าให้ บ่ได้ให้เค็มได้ ก็คือซีมได้เนาะ น้อง มันสุก เบิ่งซีมมันก่อน เขาว่าคันไปซีมจองให้นอนกุนส่ำอึ่งแม่หม้ายมันนะ ไม่ซีมนะ ต้องเอาบ่วงซีม อึ่งอันฮ้อง อึ่ง อึ่งยามฝนตกรินหั่นเด้ มาซีมมันก่อน คือสิแซ่บนี่ เบิ่งน้ำสีขุ่นๆ โอ้ย แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บได้ค่ะ รับประทานกันเลยพี่น้อง คักขนาด ไปคนละที่ เทก็บ่เห็นดอกพี่น้อง หม้อบังเบิด เป็นตาแซ่บอยู่ได้ เป็นตาแกงสู่ลูกสู่ผัวกินอยู่ได้ <laughs> เป็นตาติดใจอยู่เด้อ บางคนมันก็ว่านาตีนะหัวดัง ก็ขออย่าบาดคำ เพราะเฮาเคยหัวดังหั้นนะ เหน็บไปก่อน ย่านอันเขาเห็นของแท้ ไม่ใช่จะโชว์หน้าเอิกเหมือนไก่ผู้ตี มื้อนี้เหน็บดอกจำปาพี่น้อง เห็นแน่บ่แน่ สบายดีเทื่อที่สองพี่น้องทุกคน กินอ่อม แกงอ่อมอะ ก็บ่ดูบ่หลวงมาหลายปานใด พออยู่พอกิน กินกับเสียงเพลงเสียงพิณ แซ่บๆ เห็นเอาเนาะ ปรับใหม่มันบ่ม่วน จ้ำน้ำมันแซ่บนัว ขออนุญาตปรับกล้องใหม่พี่น้อง ปรับถืกแล้วปานนี้นะ กิน อ่อมขาหมู บ่เป็นแกงขาหมูแล้ว คืออยากละอ่อมกิน น้ำกะทิอันเจาะอันจุพริกสด แซ่บเด้ มีเอฟซีบ่นะเชอรี่เอ้ย ไปบุญบ้านธาตุพนมเลยเด้อ อยากเบิ่งถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้เบิ่งแน่ นางบ่มีหมู่ไป แซ่บ หอมผักอีเลิศเนาะ แข้วก็ห่าง ห่างแต่น้อยๆ พุ้นละ ตอนมันเหี่ยนสบาย มันติด ตัวได้กระดูกเฮาก็บ่กิน เอาตัวนี้แหละ นางว่าจะไปเที่ยวนครพนม เอฟซีว่าวันที่ 17 มาเด้อ มื้อนี้วันที่ 10 หยังบ่ ไปได้อยู่ ย้านบ่มีรถมา ย้านรถมาปะ ถ้าเพิ่นว่าจะถ่ายคลิปเนาะ บ่ใจหมด แซ่บ ผัดมาแต่ถ่ายคลิป ถ่ายไปถ่ายมารถผัดมาปะ ได้สิมาได้ซั่นเนาะพี่น้อง หากคันความพังทางนั้นก็ได้อยู่ หากให้ไผสิไปรับเอาเฮามันไกลตั้ง 30 กิโล 40 กว่ากิโล เฮ้ย มันกว่าแล้ว แซ่บ มื้อนี้ขายอยู่บ่กาแฟ คิดเบิ่งก่อน ผักอีเลิศก็แซ่บ เฮาใส่พอดีพี่น้อง พอดีหอม ถ้าบ่มีแต่กระดูก ใช่บ่นี่บ่ กะแกงกันขาหมูมากับกระดูกเลยเนาะพี่น้อง ต้องเถียงนางเรื่องรีโมท ประตูเลื่อนรีโมทบ่คุกควัก แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ แมงวันกะตอม ก็แกงบ่หลาย แกงนิดเดียว แกงอ่อม อ๋อ แมงวันกะตอมฮะ แต่กี้แต่ก่อนนะ ทะเลเคยไปฟ้อนนะ ใส่เสียงพิณในหมู่บ้านเนี่ย <laughs> เฮาปัดคนสูง คนสูงเขาให้อยู่ท้าย จะมาคัดท้ายว่าซั่น เววาด เววาด จ้ำน้ำนัวๆ แซ่บ มาปืนไปฟ้อน ไปฟ้อนอันเสียงใส่เสียงพิณกลองยาวหมู่บ้านเนี่ย เขาก็แซวเด้อพี่น้อง ธรรมดาเขาก็แซว แซวกะเทยอยู่แล้วแหละ เขาว่า เอ้า เหยียบ เหยียบ ใบอันนี้ ใบอัน หัวตะไคร้คาคอ <coughs> เขาว่าเหยียบ เหยียบ ผู้คัดท้ายเอาลงไป เขาว่าเหยียบ คนปักคนหลาย 20 30 คนพี่น้อง เวหน้าเวหลังอยู่ ฟ้อนไปฟ้อนมาบัดแถวมาบ่เข้ากัน โอ้ย ก็ม่วนอยู่นะ โอ้ย แมงวันก็จงมาญาติ ไปฟ้อนบุญบ้านใดเนาะ บ้านเทื่อหนึ่งฝนตก ฝนตกริน ย่างน้ำโพด หัวจนเมื่อย แต่ก่อนพุ้นละ แต่นางเป็นสาวขึ้นใหม่พุ้น เพราะนาตาลีก็เป็นคนมักฟ้อน บางเทื่อเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาก็เปิดพิณ เฮาก็ฟ้อนตามภาษาเฮาพี่น้อง ถามว่าอายบ่ ไม่อาย นางบ่อายนะ ขอแต่ว่าเฮาฟ้อนรำเป็นบ่ เฮารู้จังหวะบ่ ฟ้อนน่ะ ยังบ่รู้ ยังบ่มีครูสอน ฟ้อนไปตามภาษา อันนี้เยอะนะ นางอยากให้มีผู้มาสอน มีผู้มาฝึกมาสอน นางสอนคือสิคัก ฟ้อนใส่เสียงพิณนะพี่น้อง เปิดตู้ดังๆ คือสิม่วน อ้าย เสียงยังมาบ่ได้ยินบ่ได้ยิน เร่งขึ้นโนน รถเพิ่นเร่งขึ้นโนนเหยียบ เฮือนนาตาลีมันอยู่โนนเด้ โนนกะแม่น ค้อยกะแม่น ฝนตกรินน่ะเปื้อนๆ โนนก็อยู่นี่ ค้อยก็อยู่นี่ <laughs> ฝนตกรินน่ะเปื้อน น้ำไหลมาโฮม ขออนุญาตเด้อ หัวดังๆ มื้อนี้ก็ได้ กระช่างดอกหัว ความม่วนความซื่นอยู่ภายนอก แต่ว่าความทุกข์ความอันยังเฮาอยู่ทางใน เฮาบ่ต้องให้หมู่ฮู้นำให้นา ว่าซั่นซะ แค่ติบข้าวกับไผเขาติบข้าวเอาลงไป ยังเหลืออยู่ <laughs> ยังเหลืออยู่ ไผพัดใส่หมวกกันน็อกแล้ว เพิ่นยังบ่ได้ ยังเอาถุงยางกวบหัวอยู่ แซ่บ เอิ้นหาหมาเลย ไสน้อนางกล้วยกับนางอัน อีกล้วยกับอีโปโดอยู่ไสน้อ ไปแล้วค่ะพี่น้อง เบิดแล้ว แซ่บแซ่บนะ แปลงทรงผมตลอด ย่านตกทรง สบายดี สวัสดีค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เอฟซี ทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน พี่น้อง นางกะมือ 10 นิ้ว แล้วขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่เบิ่งที่ชมนาตาลีตลอดมาพี่น้อง ค่ะ เฮาก็บ่มีหยังขอบบุญขอบคุณหลายนะพี่น้อง เทื่อก็เว้าบ่ถืกลงหน้าลงหลัง ก็ขออนุญาตมาค้ำมือ 10 นิ้วเด้อพี่น้อง เอฟซีทุกผู้ทุกคนที่ผลักดัน ที่เป็นแรงใจให้นาตาลีตลอดมาฮอดมื้อนี้ สบายดี